สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกัน เขาคิดอะไรอยู่เขาอยากบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกัน เขาคิดอะไรอยู่เขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานในตัวตนมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ7ถ้วยโอกาสทางเลือก เป็นพลังงานไพ่สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือการที่เรามีความฝัน เรามีความหวัง หรือมีคนที่กำลังคิดถึงความฝัน คิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน หรือมีคนที่กำลังฝันถึงคุณอยู่ มันอาจจะเป็นความฝันที่เขาอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ อยากกลับมามีแบบแผน อยากกลับมามีเป้าหมาย อยากกลับมามีคนที่เคยวาดหวังถึงอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ คนที่ริเริ่มและหาโอกาส หรือคุณเป็นคนที่เรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้ว คุณรู้ถึงพฤติกรรม คุณรู้ถึงการกระทำ คุณรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดไม่จริง คำพูดโกหก คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ทุกเรื่อง แต่ในสิ่งที่เรารู้กับเขา เป็นฝ่ายเราที่ยอมเขา เพราะในสิ่งที่เรารัก ในสิ่งที่เราห่วงใย เป็นฝ่ายเราที่อาจจะดูแลเขามากในตอนนั้นนะ มีพลังงานไพ่คนที่มีตัวเลือกเยอะ ทางเลือกเยอะ ทางเลือกมาก กำลังที่เจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ มีพลังงานไพ่ Six of Cups เป็นพลังงานไพ่คนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากหวนกลับ อยากหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์ เหมือนมีพลังงานไพ่ความคิดถึงที่กำลังเดินทางมาหาคุณ หรือในตอนนี้เขาคิดถึงห้วงวันเวลาดีๆ ที่มีคุณในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจในวันนี้ เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจการกลับมาพูดคุย Queen of Swords ราชินีถือดาบ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายง่ายง่ายโอกาสที่เคยให้ไป โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นค่าในความรู้สึกของเรา ในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่ง เป็นฝ่ายคุณที่เงียบ เป็นฝ่ายคุณที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขา ในวันหนึ่งที่เราอยู่ได้ ในวันนี้จะมีคนที่กลับมายื้อกลับมาล้าง กลับมามีความผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผน การจัดระเบียบและวางแบบแผนอนาคตข้างหน้า มีความเสี่ยงเสมอ แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน คุณได้เรียนรู้และวางแบบแผนให้กับตัวเองอย่างดีที่สุดในตัวของคุณเองแล้ว มีพลังงานไพ่จิตเจ็ดไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงไม่เขาก็บล็อกคุณไม่คุณก็บล็อกเขาในตอนเนี้ยมันเหมือนกับกำแพงที่ห่างกันการไกลกันในความรู้สึกมันเหมือนกับการที่ในตอนนี้มีคนที่โดดเดี่ยวมีคนที่ดูแลว่าใครคือคนที่แคร์เขาว่าใครในวันนั้นที่คอยปกป้องเขาในวันนั้นที่คุณเป็นคนที่เหมือนคอยดูแลและคอยห่วงใยปัญหาเข้ามาเราเป็นฝ่ายที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมาในวันที่คุณถอยออกมาเป็นฝ่ายคุณที่ปลดปล่อยกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคนที่รักกันจริงเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ชนะในทุกๆเรื่องอาจจะเป็นการที่ชนะ ในความรู้สึกที่คนคนหนึ่งที่รักเขามากที่สุดในวันนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่รักเขาว่าใครคือคนที่แคร์เขา9เหรียญความสดใสความโสสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่หาสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองคุณรู้ว่าไหนถูกคุณรู้ว่าไหนผิดคุณรู้ว่าไหนคู่ควรกับตัวของเราเองในวันหนึ่งที่เรากลับมาดูในหัวใจในวันหนึ่งที่เรากลับมาดูเห็นในจิตใจที่แท้จริงของเรามันยังมีความรู้สึกที่ยังห่วงเขาอยู่มันยังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันกับคนคนหนึ่งที่ยังตัดกันไม่ขาดทำไมยังถึงยังตัดเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่ผูกพันเป็นฝ่ายเราที่ให้กับเขาโดยไม่หวังผลอะไรแต่ในสิ่งที่เราอยากได้คือหัวใจของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แต่ความรักก็เช่นกันบังคับใจกันไม่ได้ในวันที่คนที่หมดใจคนที่หมด รักคนที่หมดใจกันแล้วก็สุดจะล้างก็สุดจะยื้อก็ต้องปล่อยมือกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะโอกาสแห่งความสำเร็จในตอนนี้มีการที่คุณอาจจะมีธงในใจของคุณอยู่แล้วว่าคุณจะเดินหน้าในรูปแบบไหนในชีวิตของคุณคุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเอง Victory แห่งความสำเร็จเนี่ยคือการที่อดีตที่ผ่านไปมันอาจเป็นอุปสรรคและปัญหาบ้างแต่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่อยู่ได้หรือมีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเดินร่วมทางกันมีคนที่อยากกลับมาเดินร่วมทางมีคนที่อยากกลับมาเดินร่วมทางกับคุณในทุกเส้นทางเดินและในทุกเรื่องราวที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่10ไม้เท้าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างความรับผิดชอบในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความทุ่มเทสูงคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อในตัวของเราเองแม้ว่าจะหนักแม้ว่าจะเหนื่อยในสิ่งที่เราเหนื่อยไปมันคือตัวของเราในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่ เหมือนมีความเป็นตัวของตัวเองนะมีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษานะครับเป็นพลังงานไพ่ในการตื่นรู้ในการคิดได้หรือการกลับมามีสติการที่มีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในตัวของคุณไปได้นะเป็นไพ่แห่งการที่ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักด้วยแรงแห่งความผูกพันมีคนที่ไปอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณหวนคืนให้คุณหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะมันมีพลังงานการที่มีคนที่เฝ้ารอมีคนที่รอคอยโอกาสรอคอยเวลาที่ได้พบเจอกับคุณหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าคุณเนี่ยยังโกรธเขาอยู่คุณอาจจะไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไปเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่เคยให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วในวันที่เขาอาจจะทำผิดกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในตอนเนี้ยมันเหมือนคุณน่ะเป็นฝ่ายที่จะต้องตัดสินใจว่าคุณยังให้โอกาสว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนที่เคยผิดหวังกับคนที่เคยทำให้คุณเสียใจให้เจ็บปวดในวันนั้นกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่านะในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตื่นรู้การคิดได้การกลับเข้ามาในตอนนี้ของเขานะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดอะไรอยู่นะขอดูพลังงานไพ่ในความคิดของเขาคนนั้นนะครับมีพลังงานไพ่ใน5ถ้วยนะ5ถ้วยคือความเสียใจคือความเจ็บปวดรอยร้าวถ้วยที่มันแตกรอยร้าวที่มันพังมันเป็นความรู้สึกของเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในวันนี้ไม่น่าที่จะทำให้คนที่รักเขาที่สุดคนที่ห่วงใยคนที่แคร์เขาในวันนั้นต้องเจ็บปวดในวันนี้เป็นฝ่ายเขาแล้วที่รู้ว่าการกระทำของเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณเสียใจและผิดในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เข้มแข็งคนที่เหมือนมีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากคนที่กำลังกลับเข้ามาตอนนี้เหมือนกับการที่เขาในตอนนี้เป็นฝ่ายที่กลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งหรือในเส้นทางเดินที่อ้างว้างเส้นทางเดินที่มองไปทางไหนแล้วก็ไม่มีคุณที่อยู่ในความรู้สึกที่อยู่ในสายตาของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ฝากความคิดถึงมากับสายลมช่วยพัดพาให้ความรู้สึกพัดพามาถึงคุณนะมีพลังงานไพ่ใน Knight of Wands ความห่างไกลความห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งคิดได้ทำให้คนคนหนึ่งเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆที่มีร่วมกันในวันนั้นในวันที่อยู่ใกล้เขาอาจจะไม่เคยสนใจในสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาในวันที่อยู่ไกลเขากลับเห็นในคุณค่าของหัวใจ ของคนที่รักเขามากที่สุดในวันนั้นมีพลังงานไพ่ The Hierophant The Hierophant เป็นพลังงานไพ่กล่าวคำอธิษฐานหรือการที่อาจจะเป็นการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดคุณกับเขายังมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันทุกสิ่งทุกอย่างคนที่มีกรรมสัมพันธ์กันมาพบเจอกันคนที่ร่วมทุกข์คนที่ร่วมสุขคนที่ร่วมกระทำร่วมกันนะมีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความเจ็บปวดที่ตอนเนี้ยมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่ผิดหวังมีคนที่เสียใจมีคนที่อ้างว้างและเหน็บหนาวเหมือนลมที่พัดผ่านความเยือกเย็นความโดดเดี่ยวในตอนนี้ของเขาเขาอยากมีคุณที่กลับมาเป็นแรงผลักดันให้เขาได้ยืนต่อไปให้เขาก้าวเดินต่อไปในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่ง King of Pentacles ราชาถือเหรียญเป็นพลังงานไพ่คนที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเฝ้ามองและเฝ้ารอออกมาจากความรู้สึกของเขา เขาอาจจะหยิบยื่นสิ่งดีๆหรือการที่กลับมาถือความรู้สึกต่างๆในตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าคุณค่าแห่งความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาในวันนั้นเป็นเช่นไร Knight of Cups เป็นพลังงานไพ่การกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นพลังงานไพ่การที่เขาคิดอยู่นะว่าจะกลับเข้ามาขอโอกาสและคุณจะให้อภัยกับเขาหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นการที่หาวิธีง้อคุณเอาใจใส่คุณแคร์กับความรู้สึกของคุณในตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้ใจคุณเหมือนแต่ก่อนแล้วว่าคุณยังเป็นห่วงเขาอยู่ไหมว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมแต่ในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปเขาต้องขอโทษด้วยกับสิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำผิดพลาดไปในครั้งนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวในชั่ววูบของอารมณ์ในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาทบทวนในจิตใจของเขามีแต่คุณในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่9ดาบ9ดาบเป็นการที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ สะดุ้งตื่นขึ้นมาท่ามกลางกลางคืนของเขาในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ไม่เหลือคุณเลยไม่เห็นคุณอีกแล้วไม่มีคุณอีกแล้วในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ เจ็บปวดนะในวันที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นคนที่เคยรักคนที่เคยผูกพันคนที่รักเขาที่สุดในวันที่มาอยู่ร่วมกันนะเขาอยากเห็นคุณในทุกๆวันเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันเขาอยากเดินเคียงข้างกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความอดทนความเข้มแข็งความอดทนทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทนกับสิ่งที่เรารักเขามากในวันที่เราอดทนทำเพื่อเขาในวันนั้นเพราะเรารักเพราะเราแคร์เพราะเรารักเขามากที่สุดในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแคร์กับความรู้สึกในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ใน The Hermit เส้นทางเดินอีกยาวไกลที่วันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่แต่เขาอยากจะมีคุณที่เป็นเส้นทางเดินและเป็นจุดที่สิ้นสุดในตอนนี้ของเขานะในทุกก้าวเดินในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินและความการกระทำไปด้วยกันนะมีคนที่กำลังโดดเดี่ยวมีคนที่กำลังเหน็บหนาวมีคนที่กำลังอ้างว้างแงนไปมองไปบนฟ้าไกลกว้างใหญ่เหลือเกินมันเหมือนจักรวาลแห่งเนี้ยมีคุณกับเขาอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะมีไพ่ของความรู้สึกดีๆที่กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นะการเฝ้ารอหรือการมองถึงสถานการณ์ หรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มองถึงสถานการณ์ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ในทุกๆเรื่องของคุณในตอนนี้เขากำลังแอบสืบแอบส่อง หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ มองรูปคุณอยู่ในตอนนี้ที่คุณกับเขาเคยถ่ายร่วมกันที่เขาถ่ายให้กับคุณ ที่คุณถ่ายให้กับเขา ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันดีๆ และวันเก่าๆและวันเดิมๆที่มีคุณในวันที่ไม่มีแล้ว ในวันที่ภาครักในวันที่ภาครักแห่งความรู้สึกกันไปนะเขาอยากกลับมาเหมือนการพบหน้าเจอกัน กินข้าวร่วมกันในค่ำคืนที่อบอุ่นในค่ำคืนที่เป็นครอบครัวระหว่างคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆ เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ มันเหมือนเขาพยายามตัดคุณเท่าไหร่ แต่ความทุกข์ความทรมานใจ มันยิ่งตกอยู่ในตัวของเขานะ เพราะกับการที่เขารักคุณในตอนนี้ เขาเห็นความรู้สึกที่แท้จริงของเขาแล้วว่า เขารักคุณมากแค่ไหน เขาแคร์คุณมากแค่ไหน เขาอยากกลับมาแก้ไขกับปมและปัญหาระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles Justice เป็นพลังงานไพ่ชาวตุลลัคนาตุล การกลับมาขอโอกาสคำมั่นสัญญากฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดคำพูดกำลังได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ในตอนนี้แล้ว ในตอนที่เขาได้รับผลแห่งการกระทำภายนอกเขาอาจจะดูไม่เป็นไร แต่เขาได้รับผลแห่งการกระทำในจิตใจและในจิตวิญญาณในตัวของเขาเองที่เขาผิดคำพูดที่เขาผิดคำสัญญา มันเป็นการที่ทุกข์ร้อนกังวลใจในตอนนี้ของเขานะ มันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่เคยสัญญา เป็นคู่คนที่เคยร่วมผูกพันเป็นคู่คนที่เคยสัญญากันไว้ เขาจะเหมือนอยากมาเป็นคู่คนที่ช่วยเหลือและเกื้อกูลและเกื้อหนุน อยู่ด้วยกันแล้วมีความอบอุ่นอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและสร้างอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะเป็นพลังงานไพ่การที่ในตอนเนี้ย Page of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่อง ตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบมองอยากทักทายอยากติดต่อ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ส่งข้อความมาแล้ว อยากให้คุณตอบกับเขาด้วย เขาจะได้รู้ว่าคุณน่ะยังแคร์เขาอยู่ยังรักเขาอยู่ยังห่วงใยกับเขาอยู่ในความรู้สึกในตอนเนี้ยเขาแอบหวังเล็กๆในหัวใจของเขาให้ได้มีคุณกลับเข้ามาในหัวใจของเขาในตอนนี้นะมันเหมือนมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยคือการที่เขาอยากร่วมความฝันอยากร่วมอนาคตอยากมีแบบแผนเขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้นะมีพลังงานไพ่การอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจขอโทษในสิ่งที่เคยทำผิดกับอดีตที่ผ่านมาเขาอยากให้คุณลืมอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่าเขาอยากจะทำวันที่พบเจอแล้วกอดแห่งความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเขาขอโทษในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเจ็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไม่แคร์คุณในวันนั้นไม่สนคุณในวันนั้นหรือใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจของคุณในตอนเนี้ยขอโอกาสให้กับเขาได้กลับมาเริ่มต้นกับคุณนะในความคิดในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาเริ่มต้นเขาอยากกลับมา พบเจอกับคุณคนที่เคยคุ้นเคยคนที่เคยคุ้นตาคนที่เคยเคียงข้างคนที่เคยเคียงคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้ว่าเขาอยากที่จะสื่อสาร อะไรมาหาคุณนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานไพ่7ถ้วยนะ7ถ้วยเป็นพลังงานไพ่การที่เขาฝันถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มีคุณเขาฝันถึงอนาคตเขามีความหวังเขามีความฝันในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักเขาก็รู้นะว่าคุณอาจจะไม่ให้อภัยเขาหรือการที่หวาดระแวงกับเขาแต่ตอนเนี้ยเขารู้ใจตัวเองมากเลยว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากกลับมาเริ่มต้นให้คุณศรัทธาในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งแต่การที่คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง คุณจะดูถึงการกระทำ มากกว่าคำพูดของคนคนหนึ่งคำพูดที่เคยเปลี่ยนไปคำพูดที่เคยเปลี่ยนแปลงในตอนนี้มีคนที่กำลังมีใจเดียวกับคุณนะมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะมีความคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะคิดถึงเขาในวันที่เขาคิดถึงคุณคุณอาจจะคิดถึงเขาในวันที่ คุณคิดถึงเขาเขาอาจจะคิดถึงคุณในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ใน7ดาบ7ดาบการกระทำความหวาดระแวงการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการที่เขาอาจจะได้รับคนที่ไปพบเจอด้วยอาจจะเป็นการที่ทำร้ายจิตใจและทิ่มแทงใจเขาหรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไปคบกับคนที่มีเจ้าของนะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้หรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่แอบสืบแอบส่องการกระทำที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าคุณดูทุกๆเรื่องเขาอยากขอโทษในวันนี้อยากกลับมาเริ่มต้นอยากกลับมาเรียนรู้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกแต่ความรู้สึกมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่หวาดระแวงเป็นฝ่ายเราที่ยังไม่พร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าเราอาจจะเคยเจ็บมาเยอะผิดไว้เยอะผิดไว้มากแต่ตอนเนี้ยเราจะดูถึงการกระทำ เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ในเดทนะครับการจบการเลิกราการหย่าร้างการพลัดพรากความเศร้าใจมีพบมีเจอมีจากมีลามีผิดหวังมีสมหวังมีเศร้าใจในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าความพลัดพรากแห่งความรักเป็นเช่นไรนะในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้นะคนเก่ากลับมาเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคยกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กังวลใจว้าวุ่นคิดถึงคุณมากอยากไปหาคุณอยากพบเจอคุณอยากเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยผ่านมาหรือมีประสบการณ์หรือการเรียนรู้หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากเล่าเรื่องเส้นทางที่คุณกับเขาเคยพูดคุยกันเคยหวังด้วยกันเคยอยากจะมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกัน Queen of Swords คุณจะเป็นคนที่กำหนดโชคชะตาและเส้นทางแห่งความรักด้วยตัวของคุณเองนะคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักคนที่แคร์กันคนที่ไว้ใจอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดที่สุดในตอนนี้นะเพราะคุณเคยไว้ใจกับเขาเพราะคุณเคยให้ใจกับเขาในวันที่เขาทำให้คุณไม่ไว้ใจในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในการกระทำของเขามันเหมือนทุกเรื่องราวแห่งความรู้สึกที่ตอกย้ำในความรู้สึกของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่1เหรียญมีพลังงานไพ่ Eight of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่5ดาบ3ดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือในตอนนี้ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคนที่เคยบอกรักคนที่เคยพูดความว่า ฉันรักเธออีกแล้วในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ในคำพูดที่อยากจะบอกกับคนที่เขารักที่สุดในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ใน King of Wands ราชาถือไม้เท้าคนที่กลับมาเป็นคู่คนที่ทุ่มเทกันความเหงาความเศร้าใจความคิดถึงความโหยหาเขาโหยหาคุณมากเขาเจ็บปวดแห่งความรู้สึกในตอนนี้มันเหมือนหัวใจที่ เขารักษาไว้ไม่ได้ในหัวใจในตอนนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดและทำให้คุณเจ็บปวดตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่พยายามในความที่เข้ามาหาคุณแต่เขาจะใช้กับความรู้สึกเขาจะใช้กับความรักและความเอาใจใส่ในตอนนี้ของเขาเขาขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเจ็บปวดกับเขาในวันนั้นนะอาจจะเป็นการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาเรียนรู้ได้กลับมาเริ่มต้นได้กลับมามีแบบแผนเดียวกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ